จะอยู่ตรงไหนก็ตามเหมือนพ่อแม่ที่แบบเห็นลูกไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเราจะเป็นคน คนดีของแผ่นดินนะนะคะเราจะเป็นคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเราก็เนี่ยแค่เราทำหน้าที่ของเราเป็นคนดีเราก็ได้ตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วค่ะ
ค่ะ แต่พี่ก้องเองมรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้เราอะนะคะ นั่นคือความเป็นคนไทย
ค่ะ
ความเอกลักษณ์ มรดกทุกๆแง่ของทุกๆแง่ๆของที่พระองค์ท่านทำไว้หมดเลย
ค่ะ
อยากให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ได้ภูมิใจนะคะว่าอันนี้คือมรดกของคนไทย คนไทยไม่เหมือนชาติอื่น และไม่มีชาติอื่นเหมือนคนไทย เพราะฉะนั้นภูมิใจไว้เลยนะคะว่าเราอะมีชาติไทย มีศาสนา เรามีพระมหากษัตริย์นะคะ ที่เรียกว่าเพียบพร้อมทุกๆอย่าง ดีใจจังค่ะที่เราเกิดเป็นคนไทยและอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ครับ ส่วนตัวพวกพี่เคยได้มีโอกาสรับใช้งานพระองค์ท่านบ้างไหมครับ
ถวายงานค่ะ
ค่ะ พี่ก้องเคยเจอ เคย เคยไปเฝ้าพระองค์ท่านตอนงานโครงการหลวงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีก อีกสัก สองสาม งาน ก็ทุกครั้งที่พระองค์ท่านยิ้ม แล้วก็พระองค์ท่านทรงเอ่ยถามหรืออะไรต่างๆนานากับคนอื่นนะคะ ไม่ใช่กับพี่ก้องนะคะ
ค่ะ
แล้วพระองค์ได้ยินพระสุรเสียง พระองค์จะมีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็ปิติ แล้วมันก็เป็นความสุข มันเหมือนมีน้ำเย็นมาชโลมอยู่ในใจ มันคือความสุขที่เราได้รับพลังอันดีงามมาอยู่ที่ตัวเราอะค่ะ มันคือความสุขจริงๆที่เราได้เฝ้าพระองค์ท่านนะคะ มันคือความสุขอันนี้ที่ได้เฝ้า
ค่ะ อืม
ก็เป็นความชุ่มเย็นเพราะพี่มีโอกาสตอนนั้นท้องลูกคนคนแรกอะนะคะก็ได้ไปกับคณะละครเวทีที่เอ่อถวายมอบเงินถวายให้พระองค์ท่านไปเข้าเฝ้าท่านที่ที่สวน ไม่รู้สวนจิต
สวนจิตรลดา
สวนจิตรลดานะคะนานละประมาณสามสิบกว่าปีท่านโอ้โหอย่างที่บอกพี่ก้องบอกท่านอยู่บนพระแท่นแต่รอยยิ้มของท่านหรือพระเมตตาของท่านเนี่ยมันชุ่มชื่นมาถึงหัวใจถึงว่ามาถึงวันนี้เรายังรู้สึกได้แล้วก็เคยไปเข้าเฝ้าตอนที่เราทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไปพักรักษาตัวที่พระราชวังไกลกังวลตอนนั้นนะคะเราก็ไปกับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไปดักกันอยู่ตรงทางที่ท่านจะลงมาจากเขาเต่าแล้วก็ไปหาตรงที่ที่มันกลางแดดก็ได้แต่ว่าทางขึ้นรถไฟค่ะทางรถไฟท่านจะได้ชะลอรถแล้วก็มีแต่กลุ่มเราแล้วท่านหันมายิ้มให้แล้วเราก็โอ้โหเราจะร้องไห้น้ำตาไหลนะมันเป็นสิบปีแล้วนะคะแต่เราไม่เคยลืมแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยพระเมตตาของท่านนะมันทำไมมันถึงได้มีพลังมากมายอย่างนี้ก็ไม่รู้อะค่ะ
ค่ะ
พี่ปูเคยเฝ้า
พี่ปูค่ะ
ก็เคยเข้าเฝ้าตามงานต่างๆก็เห็นไกลๆก็ปลื้มแล้วเพียงแค่ได้เห็นพระองค์ท่านก็ก็ปลื้มแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พี่โอมีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่เราเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญ มันมาจากใจ มันคือความรู้สึกที่เรามีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าทรงพระเจริญทุกครั้งนะคะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ทุกคนแบบรู้สึกว่าแบบนี่คือความน่ารักของคนไทยค่ะตอนนี้มีอาสาจิตอาสาหลายหลายรูปแบบมากบางคนมาจากต่างจังหวัดรวมตัวกันเอามอเตอร์ไซค์มารับส่งฟรี